ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ Minecraft Idea นะครับผมโอเควันนี้ก็สืบเนื่องมาจากคลิปจูคัตนะฮะที่ผมทำประตูมีรหัสนะฮะแล้วก็มี คนคอมเมนต์ว่า พี่ครับสอนหน่อยครับประมาณนี้นะผมก็ถามแล้วนะว่าแน่ใจเหรอเขาบอกแน่ใจครับ อยากทำบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคจัดให้นะฮะวันนี้ก็มาสอนวิธีทำรหัสให้ประตูลับประตูอะไรของเรานะฮะประมาณนั้น โอเคซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบที่ผมใช้ในจูคัตนะฮะ ก็คือเป็น3 เป็น 3x3 อย่างนี้นะฮะเป็น9ปุ่ม ก็อันนี้ผมจะตั้งรหัสเป็น1 2 3นะฮะก็กด1 2 3นะฮะอันนี้ก็คือประตูของเรา มันก็จะดันอย่างนี้นะฮะ1 2 3ก็อีกครั้งก็ปิดนะฮะ ฮะ ก็ เรา ไม่สามารถมั่วปุ่มได้นะตามคอนเซปต์นะสมมติเรามีปุ่มอื่นเนี่ย นะก็จะไม่ติดนะต้องเป็นแบบ1 2 3เท่านั้น มันถึงจะใช้งานได้อะไรประมาณนี้นะผมโอเค ก็วงจรมันก็จะใหญ่ๆประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนแบบ basic basic กันแล้วกันเนาะ ก็คือ จริงแล้วเจ้าวันนี้มันสามารถใช้ เป็นรีเวอร์หรือว่าคันโยกแทนได้นะฮะเนี่ยสมมติผมลองแบบสับสับสับเงี้ยสับมั่วเงี้ยมันจะไม่มีติดใช่ไหม ถ้าสมมติเราสับแค่1 2 3เงี้ย1 2 3มันก็จะทำงานนะฮะ เห็นไหมให้รู้เฉยๆว่ามันใช้รีเวอร์ได้นะ เสร็จแล้วโอเคเรามาดูฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นที่ผมจะสอนภายในวันนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบ basic ของรหัสนะฮะ ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนกันแหละหลักการเดียวกันแต่ว่าแบบอันนี้ผมเรียงให้มันง่ายนะฮะอันนี้คือมันเรียงแบบ เรียงติดกัน9อย่างเงี้ยอันนี้มันเรียงแบบไปแบบแนวนอนเงี้ยเป็นแถบเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะง่ายกว่านิดนึงนะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาสอนแบบนี้แล้วกันพอเดี๋ยว เข้าใจแล้วเดี๋ยวก็ไปทำแบบนี้ได้เองแหละฮะแบบนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมใช้เป็นรีเวอร์นะ ใช้ปุ่มก็ได้นะครับผมแต่ว่าลองรีเวอร์ก่อนอันนี้ผมก็ตั้งรหัส1 2 3กันนะ1 2 3จะดันเห็นไหม โอเคสมมติผมลอง2 3 4ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ต้อง1 2 3เท่านั้น พอมีแบบ4เพิ่มมาดับเลย5เพิ่มมาดับเลยถ้าไม่ครบก็ดับเหมือนกัน ไม่ครบงี้ก็ไม่ติดเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้อง1 2 3เท่านั้นนะ มันถึงจะเปิดอะไรประมาณนี้นะครับ ร่างวงจร นี่ครับมีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมมีแค่นี้นะฮะ ง่ายมากนะครับก็หลายคนจะคิดว่ายากนะจริงๆมันง่ายอย่างนี้เลยนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูหลักการกันนะจริงๆหลักการนี้ผมให้ชื่อมันว่าหลักการ and นะฮะถ้าใครเรียนแบบตรรกศาสตร์อะไรเงี้ยเนาะ มาดูพื้นฐานอันแรกกันครับพื้นฐานเราก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ พอ นี่ครับ พื้นฐานสลับนะฮะพอไฟนี้ติดไออันนี้จะดับนะฮะวงจรไม่ทำงานถ้าอันนี้ดับอันนี้ก็ติดนี่ทำงานนะฮะโอเค อันนี้คือพื้นฐานนะอันนี้คืออันเดียวถ้าสมมติเราเพิ่มมาเป็น2คันโยกเมื่อกี้คันโยกเดียว2คันโยกปุ๊บ แล้วเราต่อกันอย่างนี้นะเอาไฟต่อกันอย่างนี้ อันนี้ติดอยู่ใช่ไหมติดอยู่พอปุ๊บเอาลงอันนี้ดับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ติดเพราะว่ามันมีติดอันนี้อยู่ใช่ไหมต้องเอาลง2อันอย่างนี้มันถึงจะติดนะฮะ นะ ต้องเอาลง2อันเลยถึงจะได้ ไม่งั้นก็ไม่ได้นะโอเค ผ่านไปนะครับอันนี้คือวงจรแอนนะก็คือต้องให้มันดับ2อันนั่นเองโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะถ้าเกิดมันมี3อันนะอันนี้2อันใช่ไหมอันนี้3อันเลย ก็ต้องเอาลงให้หมด3อันนะฮะวงจรถึงจะทำงานนะเอาขึ้นอันหนึ่งก็ไม่ได้นะเอาขึ้น2อันก็ไม่ได้ต้องลงหมดนะ3อันประมาณนี้นะ โอเคก็มาดูต่อไปครับอันนี้ครับ สังเกตได้ว่าจะมี redstone torch หายไปอันหนึ่งเห็นไหม redstone torch มีแค่2อันนะฮะ อันนี้ก็คือสมมติมันดับ2อัน มันก็จะได้เห็นไหมถ้าเกิดมีอันที่3เข้ามาเนี่ยเอาอันที่3ลงด้วยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะดับนะเพราะว่าอันที่3เนี่ยมันไม่มี redstone torch นะมันทำให้ ไฟจากดับอยู่เนี่ยมันติดนะฮะเหมือนวงจรธรรมดาติดก็คือทำให้ตรงนี้มันดับนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาอันนี้ลงปุ๊บมันก็จะไม่ได้นะต้องเอาขึ้นให้มันดับไว้อย่างนี้นะ สมมุติ อันนี้ติดไว้นะ ใช่ไหมมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีไฟอยู่นะพูดง่ายๆก็คือเราต้องทำให้ไฟตรงนี้ดับทำให้ตรงนี้มันติดนะมันถึงจะวงจรจะทำงานประมาณนี้นะ นะ จริงๆแค่นี้ก็เป็นรหัสแล้วนะฮะ สมมติมีรหัส3ตัวอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเราตั้งรหัสไว้คือ2ตัวนะ2อันนี้ เอาลงแค่2อันมันถึงจะทำงานนะอันที่3ลงไม่ได้นะอันนี้คือรหัสแล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนี้แต่ว่าเพิ่มมาเป็น รีเวอร์แบบเยอะมากนะประมาณ7อันนะฮะ7อันเลยแหละอันนี้ก็คือตั้งรหัสเหมือนกัน อันนี้คือรหัสแบบ สลับอย่างนี้นะ135นะ1357นะฮะพอมีแบบอันอื่นมาลงอย่างเงี้ย ไม่ได้นะโอเคประมาณนี้นะฮะ สำหรับการตั้งรหัส ก็เดี๋ยวมาสอนสร้างดีกว่ามันมีหลักการสร้างง่ายๆอยู่นะ คือผมพูดแล้วทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะสมมติทุกคนมี ประตูเหล็กอันหนึ่งปิดไว้แล้วก็มีรหัสข้างๆตรงนี้แล้วกัน ง่ายๆรหัสตรงนี้ มีรหัสสัก ตรงนี้ตัว1 2เราเปลี่ยนบล็อกนิดนึงนะ เพื่อความ ไม่งง อันนี้คือบล็อกรหัส แปะรีเวอร์ไว้อย่างนี้นะ อันนี้คือประตูนี่คือรหัส แล้วเราก็มาข้างหลังนะฮะวางพื้นอย่างนี้ โอเคทุกบล็อกสีเทาจะมีรีเวอร์นะฮะ ทีนี้เราจะมาตั้งรหัสนะครับผมอันนี้คือหลักการเลยนะ สมมติเราจะตั้งรหัสเอา1กับ4แล้วกัน1 1 2 2อันนี้นะเป็นรหัสนะ1กับ4เอามาดูข้างหลังนะ1อยู่นี่4อยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็ตรงไหนจะให้เป็นรหัสเราก็แปะ redstone dust ไว้นะแปะนะ จากนั้นเราก็ redstone dust ละเลงตรงนี้นะ ปิดให้หมดเลยนะ อย่าเว้นตรงนี้นะครับให้บล็อกนี้มันได้ทำงานนะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็แค่วาง redstone torch ต้องวางบนบล็อกที่มี redstone ตรงนี้นะ redstone ที่เราคุมไว้แล้วตรงนี้ไม่ได้นะต้องตรงนี้ต้องให้มันดับอย่างนี้นะครับถึงจะถูกต้อง โอเค อันนี้เรายังไม่ได้สับอะไรเลยนะ ดับตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ต่อไฟตรงนี้นะ ต่อเข้าประตูได้เลย เนี่ยฮะเสร็จแล้ววงจรประตูโอเคครับเราสับ1 4ประตูเปิดเห็นไหม สมมติเราสับผิดเราสับเผื่อสับ2มาด้วยอ้าวผิดเลยนะ ไม่ได้สับ1ผิด นะ สรุปก็คือเราต้อง1กับ4ประตูจะเปิดอะไรอย่างนี้นะฮะ แค่นี้ฮะแหละฮะ สำหรับประตูนะ ถ้าเราสามารถใช้ปุ่มได้นะ สมมติเป็นปุ่มก็จะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมานะสมมติ1 4ก็จะเปิด พักมันก็จะปิดนะถ้าเราทำวงจรแบบเดิมนะ แบบ1 2 4เงี้ย นะมันก็จะไม่ได้นะเพราะมีตัวคั่นอยู่ นะฮะหลักการก็แบบเนี้ย กดถ้า1 1กับ4ปุ๊บวงจรทั้งหมดดับตรงนี้ติดนะถ้าเกิดเรา1 2 4อะไรเงี้ย นะ2มันก็จะมาขัดทำให้แบบมันติดอ่ะประมาณนั้น แค่นี้นะครับสำหรับวงจรประตูลับซึ่ง เราก็สามารถมาประยุกต์เพิ่มนะสำหรับประตูลับนี้ก็คือแบบ ให้มันค้างนะถ้าแบบนี้เห็นไหม สมมติเรากดปุ่มแบบปุ๊บปุ๊บเนี่ยประตูมันจะเปิดแป๊บเดียวมันก็จะปิดนะฮะเราก็ต้องทำแบบ เขาเรียกว่าวงจรอันนี้เพิ่มนะฮะ flip flop นะฮะเขาเรียกว่า flip flop ก็คือ กดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะดันเห็นไหม กดอีกครั้งหนึ่งมันจะ ผลักแล้วบล็อกจะค้างอยู่ตรงนี้นะฮะพอกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลับมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็แบบทำให้ไฟมันนิดนึงแล้วเราก็ทำงี้นะฮะ พอมันมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีแบบโดนไฟตรงนี้ไม่กันก็ถ้าเอาง่ายๆก็เข้าใจก็ redstone block นะที่ใช้ประจำอยู่แล้วนะพอมันดันตรงนี้ตรง redstone ตรงนี้ก็ติดเห็นไหม ตัวนี้ออก ปุ๊บ ตรงนี้ติดนะอันนี้คือประตูลับอีกอัน <laughs> ประตูของเรานั่นเอง นี่ครับประตูอันนี้คือเปิดกดครั้งนึงคือเปิด ตัวอีกครั้งนึงคือปิด อะไรประมาณนี้นะเราก็เอาอันนี้ไปต่อนะวิธีสร้างก็ง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวสมมติเรามาทำกันนี้นะฮะ ก็จะเป็น อาจจะต้องทุบตรงนี้ออกนิดนึงแล้วเราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้ย้ายมาตรงนี้นะฮะ ทำก็ง่ายๆฮะแล้วก็วางนี้นะแล้วก็ Piston sticky piston ตรงนี้นะหรือจะเป็น piston แล้วก็ใช้ทรายบนนี้ก็ได้นะ เอาแบบง่ายๆอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ redstone piston มีบล็อกข้างบนแล้วก็ repeater แล้วก็ piston อีกอันหนึ่งนะแล้วก็ เอาเป็น redstone block ก็ได้นะ โอเคทีนี้แล้วก็ต่อขึ้นไปเหมือนเดิมนะไม่มีอะไร อย่างนี้นี่ ก็คือกะให้มันโดนพอดีเนี่ยพอดันปุ๊บมันก็จะโดนตรงนี้นะเรามาลองใหม่ 1 4อ๋อลืม ขยับนิดนึง พยายามให้redstone มันต่อตรงเข้าบล็อกนี้นะครับไม่งั้นตัดปัญหาในการใช้ repeater ตรงนี้ก็ได้ อันเดี๋ยวนี้ก็ได้เหมือนกันนะทำไม1 4ปั๊บประตูเปิดแล้วก็เปิดค้างเลยนะเพราะ redstone block มันอยู่ตรงนี้แหละโอเค อีกครั้งก็1 4ปิดนะคุมมือได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหมไม่ได้ ต้อง1 4 1 4ประมาณนี้นะ อาจจะงงๆนิดนึงนะมันอาจจะมีแบบติดแบบกดผิดแต่ก็ยังติดนะเพราะว่าแบบสมมติแบบอย่างเงี้ย สมมติเรากด แบบ กด1 2 4เงี้ย ได้อยู่ ส่วนเรากด2 1 4เงี้ยพอ2มันปุ่มออกปุ๊บมันก็ยังจะได้อยู่นะเพราะว่าแบบ ตัวขั้นมันหายไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดกลัวปัญหาอะไรก็แนะนำเป็น lever ไปเลยก็ได้นะ lever เนี่ยมันจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ก็คือมันจะสับค้างไปเลยไงแบบ1 4เงี้ย ก็จะเปิดเงี้ย แต่ว่า เราต้องมาสับอีกครั้งนึงให้มันปิดนะถ้าเกิดทำใช้เป็น lever ก็แนะนำไม่ต้องใช้วงจรตัวนี้ก็ได้นะ ก็คือต่อสายตรงไปเลย ต่อสายตรงไปเลยนะ นี่จะดีกว่านะถ้าใช้ lever นะถ้าใช้ปุ่มก็ใช้ flip flop นิดนึงนะฮะแต่มันจะแบบเราต้องตั้ง delay นิดหนึ่งนะ ประมาณนี้สำหรับการทำวงจรประตูนะเดี๋ยวเรามาดูนี่อันนี้ก็คือวงจร delay ที่ผมทำนะก็คือเหมือนที่ทำคลิปเก่าๆนะ คือมันพูดง่ายๆก็คือถ้าใช้ปุ่มมันจะยุ่งยากกว่าตรงที่แบบมันมี timing นะ timer ที่แบบ กดปุ๊บแล้วมันอาจจะแบบมีจังหวะที่แบบมันได้เงี้ยมันก็จะประตูมันจะเปิดนะทั้งที่เราจะกดรหัสผิดอะไรเงี้ย นะผมอันนี้ก็คือข้อเสียของวงจรนี้นะผมแต่ถ้าเกิด คุณผู้ชมอยากทำง่ายๆนะฮะก็อันนี้ครับง่ายๆเลยครับเป็น lever แบบนี้นะ ก็ทำตามนี้เลยนะมันก็จะได้นะ เนี่ย ประมาณเนี้ย รหัสนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นะ ง่ายๆนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้อีกนะฮะ อาจจะมาตอบนะผมโอเคถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Infinite power.